สวัสดีครับ น้ำค้าง
สวัสดีค่ะ คุณขุนทอง
ครับผม
เพื่อนเพื่อนห้องแชทคนไทยทั่วไทยทั่วโลก แล้วก็คุณจอมด้วยนะคะ
ครับ
ก็ข้อมูลข้อมูลที่คุณจอมออกมาเปิดเผยเนี่ย เกี่ยวกับการเลือกตั้ง เกี่ยวกับพรรคต่างๆนะ เกี่ยวกับความขัดแย้ง เกี่ยวกับความการต่อสู้ของความไม่เข้าใจ
อืม
ทางการเมืองของพรรคต่างๆเนี่ย มันสำคัญมากเลยนะ ว่าเราก็ไม่รู้นะ เราก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่า เขาไม่รู้จริงๆหรอว่าอยู่ในประเทศอะไรเนี่ย
อืม
ที่มัน เอ่อ ซ้อนรัฐน่ะ เขาพูดกันให้โจ๋งครึ่มอยู่ใน <laughs> สังคม คุณขุนทอง
อืม
น้ำค้างถามว่า คุณขุนทองลองคิดดูซิว่า เขาไม่รู้จริงๆหรอว่าอยู่ภายใต้การปกครอง
รู้
ราชาธิปไตย
รู้
อ่า นักการเมืองเนี่ยตัวรู้เลยใช่ไหม แต่วิธีการ
ธนาธรนี่โคตรรู้เลย ทักษิณทำไมจะไม่รู้ อืม
อืม แต่การขับเคี่ยวกันเอาเป็นเอาตายสองพรรคใหญ่หรืออะไรก็แล้วแต่ที่โจมตีกันไปมาหรืออะไรก็แล้วแต่นะ เราก็ต้องดูบริบทของการสวมบทบาทของการต่อสู้ด้วยนะว่าของจริงของเทียมของแท้หรือของ เอ่อ ยังไงนะ แล้วอะไรที่มันปนเปอยู่น่ะ โดยเฉพาะยิ่งงูเห่าในพรรคต่างๆทั้งหลายเนี่ยมันมีอยู่ทุกพรรคอยู่แล้ว เพราะมันเป็นสปายสายลับสองหน้านะ
อืม
ก็ ก็ต้อง ก็ต้องเข้าใจเนาะ อย่างที่ อย่างที่คุณจักรพงศ์พูดบ่อยๆว่าต้องเข้าใจ <laughs> ต้องเข้าใจ
อืม
<laughs> ย้ำอยู่นะ <laughs> ประชาชนต้องเข้าใจ <laughs> ว่ามันมีอะไร อ่า ปิดบังซ่อนเร้นอยู่นะ แต่มันเดี๋ยวนี้มันเปิดหมดแล้ว มันเปิดหมดแล้วนะ แล้วก็ อ่า การหาประโยชน์น่ะ ไอ้ตรงนี้มันน่ากลัวตรงที่ว่าการหาประโยชน์จาก เอ่อ ระบอบแล้วก็จากรัฐธรรมนูญที่ เอ่อ ถูกฉีกแล้วฉีกอีกเนี่ยนะ เออ นะ แล้วถ้าสมมุติว่านักการเมืองอ่ะ ที่เป็นฝ่ายประชาธิปไตยเนี่ย ยังใช้ประโยชน์กับรัฐธรรมนูญนะ ที่ตัวเองคิดว่าจะเป็นประโยชน์กับพรรคตัวเองเพื่อให้เข้ามามีอำนาจเนี่ย มันไม่ได้ผิดอะไรหรอกนะ เพียงแต่ว่าขอร้องเถอะนะ
อืม
อย่าพยายามผลักผลัก อ่ะ คนที่เป็นประชาธิปไตยด้วยกันเนี่ย ไปอยู่ใน ในความเสี่ยง เช่น อย่างที่คุณจอมพูดนะ นะ เอ่อใช้เครื่องมือของเขาอะมาทับประหัตกับประหารกันเองให้ไปเข้าคุกมั่งให้อะไรอย่างเงี้ยเพื่อเอ่อ เขาเรียกว่า เล่นเล่นเอ่อเกมการเมืองจนกระทั่งให้ไอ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 ้หัวโจกไอ้เจ้าเนี่ยมันเชื่อว่านี่ไงความจงรักภักดีของพวกเขาหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะที่พยายามจะ ที่พยายามจะโชว์อะนะ
อืม
แล้วคิดว่ามันจะเชื่อไหมเนี่ยก็มันก็คุณจอมก็พูดซ้ำแล้วซ้ำเล่าว่าทุกพรรค โดนโดนจัดการหมดนะไม่ให้ใครที่มันจะโดดเด่นขึ้นมามีอำนาจอย่างต่อเนื่องหรือแม้แต่ไอ้หนูนี่ก็เหอะ
อยู่ในระนาบเดียวกันหมดตอนนี้
หรือแม้แต่ไอ้หนูก็เหอะถ้ามาทำเป็นเอ่อ แหมแม่ มันประวัติศาสตร์มันก็มีให้ศึกษาใช่ไหมจอมพลถนอมเขาอยู่กี่ปีวะสิบสองปีเหรอ
อืม
เท่าไหร่อ่ะมันยังไม่ <laughs> มัน โค่นเลยอ่ะใช่ไหมสิบสองหรือเก้าจำไม่ได้เนาะน่าจะสิบสองนะน่าจะอยู่นานนานพอสมควรแหละกว่าจะมีการเลือกตั้ง
อืม
นะ โอ้โห นะ ก็เพราะว่าประชาชนตอนนั้นยังไม่ได้เข้ามาในสมการการเมืองอะไรเท่าไหร่เลย นะ แต่พอนักศึกษาโผล่มาเท่านั้นแหละนะ ถนอมก็ถนอมเถอะนะ แล้วดูสิมันพลิกเกมเห็นเปล่า
อืม
ดูไอ้พวกกษัตริย์มันพลิกเกมสิ นะก็เล่ากันไปจนมัน
เอาไวรัสมาลงเฉย
เออ มันพลิกเกมอ่ะ แล้วมันเจ้าเล่ห์อ่ะ นะ
อืม
อย่างเช่นว่า พรรคประชาชนพรรคสีส้มเขาบอกเขาเข้าเข้ามาเล่นการเมืองอย่างตรงไปตรงมาเขาพูดพูดสื่อไปถึงใครวะ สื่อไปถึงพรรคการเมืองด้วยกันเอง แล้วก็ฆ่านักการเมืองด้วยกันเองใช่ไหมล่ะ มันมีประโยชน์ไหมล่ะคำพูดแต่ละอย่างมันไม่มีประโยชน์นะ ฆ่านักการเมืองด้วยกันเองเนี่ย มันไม่ใช่นักการเมืองเนี่ย มันมันต้องมีนะมันต้องมีเพื่อเพื่ออะไรเพื่อเป็นตัวแทนของพวกประชาชนนะทุกหมู่เหล่านะทุกหมู่เหล่านะ แต่ไอ้พวกอ่าระบอบเนี้ยมันพยายามแยกประชาชนไม่ให้รวมตัวกันติด ในเมื่อเราเข้ามาต่อสู้แล้วเนี่ย ไม่ต้องคือว่าไม่รู้สิว่ามันเป็นเทคนิคของการที่ทำให้ ให้เขาเห็นว่าเนี่ยเขาอยากจะเป็นลูกคนเล็กเขาอยากจะเข้าไปที่เขาอยากจะอะไรอย่างนี้เราก็ไม่แน่ใจว่ามันเป็นยุทธศาสตร์เขาหรือเปล่าเราไม่แน่ใจไง การต่อสู้แบบเนี้ย คือน้ำค้างก็ไม่อยากจะฟันธงใครอะไรอย่างอย่างคุณจอมพูดอย่างชัดเจนเนาะแต่ว่าเราเราก็ไม่อยากจะฟันธง ขนาดนั้นเพราะเรารู้ว่า ทุกคนต้องฝ่าฟัน ฝ่าฟันเพื่อได้อะไรนะเขาเรียกว่าใบอนุญาตใบที่สองเหรอ
อืมใช่ใช่
มันไม่จำมันมันไม่จำเป็นขนาดนั้นก็ได้นี่นะอย่างวันนี้ก็ อืม เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ก็อย่างที่คุณจอมพูด ว่าเนี่ยตั้งแต่ไปร่วมมือกับโจรอ่ะ แล้วดูซิ แล้วเขาก็ต้องรักษาการแทนในลักษณะที่ว่าจะต้องมาเลือกตั้งเนี่ยให้อำนาจเขาอย่างนั้นน่ะ ถามก่อนว่าตอนที่ก่อนที่จะไปจับมืออะไรอย่างเงี้ยหรือว่าโดนบีบบังคับ ประชาชนอยากรู้ความจริงมากเลย โดนบีบบังคับโดยเอ่อสถิตพงษ์หรือโดนบีบบังคับโดย คนที่เป็น ร่างทรงเพื่อมาเจรจาต้าหวยว่าทำอย่างนี้สิทำอย่างนั้นสิหรือว่าไม่ทันเกมหรือว่าอะไร หรือว่า ผิดพลาดไปแล้วเออไม่ทันไม่ทันไม่ทัน ไม่ทันเกมการเมืองของฝ่ายเจ้าไม่ยอมพูดความจริงอ่ะพอไม่พูดความจริงเนี่ย เราก็เลยไม่ <laughs> ไม่รู้จะพูดยังไง เพราะว่ายังไงก็แล้วแต่ ไอ้คนที่คุมเกมในการเลือกตั้งมันก็เป็นอ่า เขาเรียกว่าถูกถูกอะไรนะที่ที่คุณจอมเขาพูดว่า ถูกเอ่อเอาหน้าเอาเอาอำนาจคืนเจ้าอ่ะ
อ่าถวายคืนพระราชอำนาจ
เขาบอก เออนั่นแหละ ได้พูดกันมาถึงจุดนี้หรือเปล่านะ
อืม
ว่า เมื่อเมื่อเราเมื่อเรา ถูกหักหลังหรือตบัดสัตว์หรืออะไรก็แล้วแต่ที่จะพูดกันนะ พูดมาถึงจุดนี้หรือเปล่าว่า ถึงแม้จะยุบสภาถึงแม้จะอะไรอย่างเงี้ยหรือแม้จะทำตามตามตามที่ตกลงตกลงสัญญากันไว้ว่าจะแก้แก้รัฐธรรมนูญหรือไม่หรือหรือถูกหักหลังระหว่างกลางคันเนี่ย ไอ้คนที่มันยังนั่งอยู่นี่คือคนที่ถูกคืนพระราชอำนาจซึ่งมันเป็นผลร้ายต่อต่อพวกเราอย่างยิ่ง
อืม
มันพูดมาถึงจุดนี้หรือเปล่าหรือไม่ทันเกมจริงๆว่ากูไม่เข้าใจมึงอ่ะ มันเข้ามาเล่นการเมืองแล้ว ถ้ายังไม่รู้เล่ห์เหลี่ยมของ ของเจ้าของกษัตริย์เนี่ย นะ มันก็จะทำให้ความเดือดร้อนมาสู่ประชาชน ที่เห็นแน่ๆคือนะ มีคนถูกขังคุกทันทีถูกไหม ที่คุณคุณขุนทองพูดน่ะ ตอนที่หนูมันเข้ามา
อืม
พวกเราโดนตัดสินเข้าคุกทันทีเพิ่มขึ้นด้วยใช่ไหมล่ะไผ่
อืม
นะ แล้วก็ใครอีกอะ ไผ่แล้วก็
อืม
เอ่อ ครูใหญ่ นะ นั่นแหละเป็นผลพวงของการไป จับมือเขาอ่ะ
อืม
มันก็เลย ร้ายซ้ำร้ายแล้วที่ที่ใหญ่ที่สุดก็คือ อะไรอ่ะทักษิณ จะบอกว่าไม่ใช่คดีการเมืองมันก็ไม่ใช่นะ มันการเมืองมาตั้งแต่แรกเลยล่ะตั้งแต่รัฐประหาร
โอ้โหการเมืองแต่แรก อืม
เออมันเป็นตั้งแต่รัฐประหารเนี่ยแหละเพราะว่ามันยืนมันยืนระยะไงไอ้พวกรัฐไอ้พวกเผด็จการมันยืนระยะมาเพื่อให้ถึงวันนี้ แล้วมันก็ยังทำต่อนะ
อืม
ถ้ามันทำได้มันก็ทำต่ออีก
ก็เพื่อไทยยังหาเสียงโครมโครมยังมีความนิยมอยู่
นะ
ยังไว้ใจไม่ได้มั้งงั้นเถอะ
นะ ไม่มันไม่มีทางไว้ใจขุนทองไปทำลายพ่อมันอะ โครงการพ่อมัน และไอ้โครงการต่างๆเนี่ยนะถามก่อนว่า ทำไมมันถึงทำโครงการ มันไปดูชื่อไอ้โครงการแต่ละโครงการอีพาตายไปแล้วหรือว่าแม่มันอะตายไปแล้วหรือแม้แต่ไอ้พี่สาวมันตายไปแล้วอะยังมี องค์กรอยู่ภายใต้ชื่อของมันอยู่อีกต้องกี่กี่โครงโครงการที่พวกมันยังเขาเรียกว่ามันยังรันต่อได้โดยมีเอ่อ คนภายใต้ที่ได้รับประโยชน์ นะซึ่งอาจจะเป็นประชาชนหรือคนของมันอะไรก็แล้วแต่เนี่ย แล้วมันช่วงชิงอะไรอ่ะงบประมาณ งบประมาณที่ที่รัฐบาลควรจะมาใช้อย่างเต็มที่ เพราะว่ามันบีบบังคับ ด้วยด้วยอำนาจของของอะไรอ่ะ ของกระทรวงทบวงกรมต่างๆที่มี
อืม
นะ ที่เอาไปเซิร์ฟอ่ะดูอย่างไอ้อุบลมันเอาอะไรไป มันเอาเงินสาธารณสุข สุขภาพจิต ไอ้นั่นไงไอ้ to be number one มันเออกรมสุขภาพจิตน่ะมันส่วนหนึ่งของสาธารณสุขน่ะ
Miracle of Life เหรอ อืม อืม
มันมาแฮปออกไปไปแฮปเอาจากทททอีกไปประชาสัมพันธ์การท่องเที่ยวอีก
อืม
บนรัฐน่ะเดียวนะ ทำอะไรนักหนาเนี่ย
แดกเงียบ
ถามก่อนเงียบอะไรเหรอออกข่าว
อืม
fake news สองทุ่มแล้วก็ไปประชาสัมพันธ์ไม่ใช่เฉพาะในประเทศประชาสัมพันธ์ต่างประเทศบินกันไปนะเป็นโขลงเลยอะนะเออออกข่าวกัน
อืม
โจงขึ้นนี่ยังไม่พูดถึงอีลูกกบนะอีกลูกกบแฟชั่น เอาจากเอาจากอะไรกระทรวงพาณิชย์อีกนะลูกกบนะ
อืม เต็มเต็ม
ถามกันว่าที่มันพยายามทำอย่างเงี้ย ในทุกๆเรื่องเนี่ยนะเพราะมันต้องการเมื่อก็ก็น้ำค้างพูดไปแล้วไงเมื่อวานเนี่ยนะว่า ไอ อ่าข้าราชการเนี่ย มันไม่ได้บำบำนาญแล้วนะมันไม่ได้บำนาญกันแล้วนะตั้งแต่ปีสี่สองน่ะ
เหรอ
รัฐธรรมนูญปีปี
อ่าเขาปรับเป็นอะไร
สี่ศูนย์ออกมา
อ่าบำเหน็จจบ เลยใช่เปล่าหรือยังไง
บำเหน็จจบแล้วก็มีกบขเข้ามารองรับซึ่งเป็นกองทุนอีกกองทุนหนึ่งซึ่ง
อ๋อ
เอ่อเขาเรียกว่า อ่าเขาเรียกว่า เขาเรียกว่าผลประโยชน์เนี่ย มันคล้ายๆคล้ายๆประกันสังคมเลยเบียดบัง เบียดบังแล้วก็เอ่อให้สิทธิประโยชน์น้อยกว่าในอดีตมากเลยนะขุนทอง
อืม
มากเลย มันพยายามใช้สูตรที่มัน เอารัดเอาเปรียบคนทำงานมาตลอดชีวิตเพื่อเขาจะได้ใช้เงิน อายุเกษียณน่ะเข้าใจไหม เข้าใจปะ
อืม
แล้วมีการมาเยาะเย้ยถากถางผู้ประกันตนอีกนะถ้าอยากได้เงินนี้กลับคืนไปทั้งหมดน่ะต้องอายุยืนยืน
อืม เงินกองทุนไม่ยักหายฮะไม่เหมือนประกันสังคม
พูดอย่างนั้น
<laughs> หรือคนไม่กล้าแตะประยุทธ์ไม่กล้าแตะ กองทุนข้าราชการ
ในอดีตน่ะ ในอดีตน่ะเอ่อ คือคือความตั้งใจของเขานะข้าราชการอะไรต่างๆในในอดีตเนี่ยก็เป็นอ่าเจ้าขุนมูลนาย ข้าราชการสมัยก่อน เป็นเจ้าขุนมูลนายเป็น ลูกเต้าลูกลูกเอ่อลูกท่านหลานเธอกันทั้งนั้นนะ แต่เนื่องจากมันใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นมันก็เลยต้องใช้ประชาชนคนธรรมดาเข้าไปนะ มันก็ยาวมาเรื่อยก็หลังเย็น กว่าจะมาปรับเปลี่ยนเปลี่ยนมาจนถึง อ่ามีกบขเข้ามาเซิร์ฟเนี่ยก็ใช้เวลาพอสมควรเหมือนกับเหมือนกับทำให้ประเทศที่มันมั่นคงอ่ะนะด้วยด้วยด้วยเหล่า เหล่าข้าราชบริพารของเขาอ่ะขุนทอง น้ำค้างไม่อยากพูดยาวเพราะมันเยอะ
อืม
นะ มันก็เป็นกองทุนบำเหน็จข้าราชสมัยก่อนเนี่ยมันเป็นลักษณะที่อ่าแยกแยกตัวแยกส่วนออกจาก ข้าราชการแต่ไปไปมามา มารวมเป็นข้าราชการได้ยังไงก็งงงอยู่สงสัยว่าเงินกองทุนนี่มันใหญ่เลยยืมมาใช้แล้วก็เลยต้องปรับให้มันไปอยู่ด้วยกันเลยพอประชาชนจะไปประท้วงเอาเงินที่มันไม่เป็นธรรมของข้าราชการเขาก็ต้องไปประท้วงตรงเอ่อ อ่าแบงก์ชาติหรืออะไรสักอย่างนี่แหละที่ที่จะต้องได้เงินมา ไอ้พวกข้าราชการนะ ก็ได้เงินมาในส่วนที่รู้สึกไม่เป็นธรรมแต่ตอนหลังมันก็ไม่ มันก็ออกกฎอะไรมาไม่ให้ข้าราชการมีการประท้วงอะไรอย่างเงี้ยนะมันก็ไม่ได้ละ นะเพราะว่ามันออกเป็นระเบียบเป็นอะไรอย่างนี้ ก็จะพูดเรื่องเกี่ยวกับการต่อสู้มากกว่านะคือไอ้พวกนี้มันมีสิ่งเหล่านี้เพราะอะไรการที่มันมีสี่พันกว่าโครงการพ่อแม่มันที่มันมีองค์กรภายใต้เยอะแยะไปหมดเลยนะแล้วมันก็ทำอะไรต่างๆนานาเนี่ยที่มันเย็นพอรอได้นะของพวกมันเนี่ยมันเป็นโครงการที่เย็นพอรอได้ใช่ไหม
อืม อืม
ถึงเวลาจริงๆเนี่ยอาจจะยุบกระทรวงทบวงกรมทั้งหมดที่เป็นข้าราชการก็ได้แล้วก็ไปใช้ไอ้โครงการของพ่อแม่มันกินงบประมาณทั้งหมดทั้งสิ้นของประเทศก็ได้ใครจะไปรู้ขนาดไอ้
เอ่อสำนักงานทรัพย์สิน
ไอ้อะไรนะ สำนักงานทรัพย์สินยังเปลี่ยนชื่อเป็นพระคลังข้างที่กลับไปที่เดิมเลย
อืม
ทำไมจะทำไม่ได้ถ้ามันจะคิดจะทำอ่ะเพราะมันเย็นพอรอได้นี่
อืม
นะแต่ประชาชนมันรอไม่ได้ไง
มันกลัวไม่ได้ใช้ก่อนตายไงใช้ใช้ไปก็ตายตายตายหาไปซะไอ้เหี้ยได้ไปแล้วนี่
แต่มันก็จะพัง แต่มันยิ่งทำมันก็ยิ่งพังเพราะว่าคนก็ตาสว่างใช่ไหมแล้วใครเขาจะยอมถึงเวลานี้ใครเขาจะยอมทุกสิ่งทุกอย่างมัน
อืม
มันมันยิ่งรีบเร่งเท่าไหร่คนก็ยิ่งตาสว่าง แล้วพรรคการเมืองอะไรพวกนี้เขาก็ต่อสู้เหมือนกับทั้งในสภาทั้งแต่นอกสภานี่น้ำค้างก็ยังไม่เห็นนะว่าจะจะได้ต่อสู้หรือเปล่าเพราะว่านี่คุณพิธาเข้ามาใช่ไหมแล้วเขาเขาก็พูดในทำในทำนองว่า จะยอมให้เป็นอย่างนี้เหรอ นะเหมือนกับสมัยเขาเหรอ ที่ประเภทที่ว่าประชาชนเลือกแล้วไม่ได้ให้เป็นน่ะ
อืม
จะรอรอไอ้รอไอ้ใบที่สองนี่จริงๆเหรออะไรอย่างเงี้ยแย้มๆกันมานะจะรอไอ้ใบที่สองนี่จริงๆเหรอ มันก็ได้ใจว่า ตอนพูดอะพูดได้แต่พอเวลาตอนที่ถูกเขาก็ทำเนี่ย มันก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่งเพราะว่ามันเอาคดีมายัดแต่ละคนละคนละคน
อืมนี่แหละสิ่งที่ไอ้ใบอนุญาตที่สองมันมั่นใจมันถือว่ามันมีเครื่องมือ
แล้วก็ ถูกถูกแล้วคุณคุณจอมพูดอีกว่า อ่าพรรคการเมืองที่ไปทำตัวเหมือนก็เป็นเป็นเป็นเครื่องไม้เครื่องมือของเขาเนี่ยไม่รู้ตัวจริงๆเหรอว่าได้ทำอะไรลงไป นะ ไอ้ตรงนี้สิมัน ทำให้คนตาสว่างกับที่คุณจอมให้ข้อมูลเหมือนกันว่าไม่รู้จริงๆเหรอ ที่น้ำค้างพูดเมื่อตอนต้นๆน่ะว่า เออ ตกลงแล้วสรุปแล้วเนี่ยเขารู้ไหมว่าเขาอยู่ภายใต้การปกครองแบบไหน
อืมอืม
หรือว่าเขาจะทำซื่อบื้อซื่อบื้อไปเพราะว่าคุณทักษิณเขาก็บอกแล้วเขาก็ทำให้เห็นแล้วว่าการได้อำนาจมาเนี่ยมันยากนะ ที่จะจะได้มาจะตรงไปตรงมากับไอ้พวกคนเจ้าเล่ห์พวกเนี้ยมันไม่ได้แล้วเอาคำว่าตบัดสัตว์มายัดใส่เขาอะ ทั้งๆที่เป็นพวกเดียวกันแท้ๆเนี่ยเพราะโกรธเพราะไม่เข้าใจ หรือว่าไม่ได้ศึกษามันก็เลยทำให้การเมืองนี้เละเทะไปใหญ่
อืม
ผู้ที่ตั้งใจที่จะเปลี่ยนแปลงเนี่ยน้ำค้างคิดว่าเขารู้นะ บอกว่าโถเอ้ย ทำไมถึงมามาตีกันเองอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมล่ะ ตรงนี้แหละแต่หากเราที่ต้องการจะมาพูดมาสื่อสารว่า
ครับ
ประชาชนเขารู้นะแต่ว่าคุณน่ะ อย่าเป็นส่วนหนึ่งของการที่ทำให้ประชาชนที่เขากำลังต่อสู้เปลี่ยนแปลงกับพวกคุณน่ะเข้าใจผิด กับพวกคุณไปด้วยเลย จริงอยู่ในทุกๆพรรคมันมีงูเห่าแฝงอยู่เนี่ย เขาก็พยายามศึกษาข้อมูลในการต่อสู้ของพวกคุณแล้วก็ในช่องประชาธิปไตย YouTube ที่ทั้งขุนทองแล้วอาจารย์ชูพงศ์หรือว่าคุณสุนัยหรืออะไรใครก็แล้วแต่ที่เป็นช่องที่คุณคุณจอมเขาติดตามนะเข้าไปเข้าไป ไปไปไปทุกๆช่องที่มีการถกเถียงกันทั้งสองฝ่าย เพื่อจะเอาข้อมูลมาให้พวกเราเนี่ย มันเป็นการเสียสละที่น้ำค้างว่ามันยิ่งใหญ่นะ
อืม
อุตส่าห์ไปสอดแทรกใช้ความกล้าถกเถียงนะ และส่วนหนึ่งที่น่าสำคัญมากคือโอเควันนี้คุณพิธามา อ่าขึ้นขึ้นที่สามย่านมิตรทาวน์แล้วก็ไปวิ่งไปที่สมุทรปราการมันก็เป็นอะไรที่ยิ่งใหญ่ใช่ไหมล่ะ
อืม
แต่อยากให้คุณเนี่ยพวกคุณมีความกล้าหาญ นะกล้าหาญเมื่อสมมุติว่าถูกกระทำอ่ะโดยระบอบเนี่ยอย่า อย่าให้เขามาใช้เราเป็นเครื่องมือแล้วอย่าเอาเครื่องมือของเขาเนี่ยมาใช้กับคนที่ อ่ากำลัง
ต้องต่อต้านเครื่องมือของเขาอืม
อ่าจะเปลี่ยนแปลงประเทศนี้ ถูกต้องเออสิ่ง
ไม่ใช่ไปเห็นดีเห็นงาม
สิ่งที่ต้องการสื่อก็คือเสริมคุณจอมไปเนี่ยแหละว่า อย่าทำอย่างนั้นเลยถึงแม้ว่าจะทำให้เขาไว้ใจไอ้พวกนี้มันไว้ใจเยี่ยหาที่ไหนล่ะคนที่มันใช้อยู่นะมันยังเอาไปให้ไปติดกระแสเลือดเลยอย่าไปฝันอย่าไปฝันนะเลิกฝันเลิกโรแมนติไซส์เลิกอะไร
อืม อืม
เอ่ออยู่ในโลกของความสวยงามสักที นะหรือจะหลอกลวงมันเหรอ มันหลอกลวงเรามาสองร้อยปีเราคิดจะไปหลอกลวงคนที่หลอกลวงเราเนี่ยเหรอ ยากมากนะคะ
อืม
ขอบคุณค่ะ
โอเคขอบคุณเช่นกันครับคุณน้ำค้างครับ
ขอบคุณคุณทองมาก ดีค่ะ
นะ เออนะมันก็หลอกเรามาตั้งสองร้อยกว่าปีนะทุกวันนี้ก็ยังหลอกอยู่นะครับก็ยังมีสลิ่มลูกทาสฝูงใต้ตีนนะครับ เออออกมาดีฟงดีเฟนให้สถาบันกษัตริย์โน่นนี่นั่น สวัสดีครับเชิญชวนให้พี่น้องผู้รักประชาธิปไตยรักความเท่าเทียมและรักความเป็นธรรมร่วมต่อสู้ไปกับพวกเราชาวไฟเย็นนะฮะง่ายๆด้วยการมาเชิญชวนให้ท่านสมัครสมาชิกของช่องนะฮะสนับสนุนให้เกิดการต่อสู้บางคนอยากจะสนับสนุนและอาจไม่มีช่องทางซึ่งก็แล้วแต่กำลังของแต่ละท่านฮะที่อยากจะเห็นการต่อสู้ภาคประชาชนและอยากจะเป็นส่วนร่วมในการขับเคลื่อนเพื่อโค่นทรราชที่มันปล้นคนไทยมาช้านานฮะช่วยๆกันแล้วแต่ความสะดวกของแต่ละท่านฮะหลายๆท่านก็อาจจะมีช่องทางการชำระเงินเป็น electronic money หรือ banking ออนไลน์ต่างๆก็สามารถสมัครได้เลยนะฮะถือว่าเป็นช่องทางสนับสนุนอีกช่องทางหนึ่งนะแล้วแต่กำลังของแต่ละท่านฮะแจ้งให้ทราบนะฮะว่ามีช่องทางสนับสนุน FAIYEN Channel อีกช่องทางหนึ่งนะครับขอบคุณมากครับ